น้ำให้ครบ 300 กรัมค่ะ อย่าลืมนะคะ ปริมาณของ เราก็ ช่วยเนาะค่ะเนาะ ปั่นเนาะค่ะ การแยกน้ำกะทินะคะ ที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วเอามารวมกันเนาะค่ะเนาะ เราก็จะแยกสองอย่างรวมกันเลยค่ะ ผสมแล้วก็คนกันแล้วก็เอาหางกะทินะคะ อีก 300 กรัม เหมือนกับว่าเรา ขนมชั้นต้องตาม ที่ตั้งไว้เนาะค่ะเนาะ ไม่งั้นก็จะเละหรือว่าแข็งเกินไปเนาะค่ะ เราก็จะแบ่ง เอาหัวกะทิมาเติมน้ำก็ได้ค่ะ ถ้าเราใช้กะทิกล่องเนาะค่ะเนาะ มาเติมน้ำให้ครบ 300 กรัมค่ะ อย่าลืมนะคะ ปริมาณของ ถ้าเราไม่ปั่นก็จะไม่ค่อยละเอียดนะคะ ลองดูแล้วก็คือต้องปั่นค่ะ แล้วก็ เอามาผสมกับน้ำที่100 กรัมเนาะค่ะเนาะ ปั่นฟักทองให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก 500 กรัมเนาะค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำกะทิอะค่ะ วันนี้จะมาพาทำขนมชั้นฟักทองนะคะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง 250 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งมีกะทิล้วนๆนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราแบ่งครึ่ง ส่วนกะทิ ที่เป็นสีค่ะ เราก็จะยกลงแล้วก็พักให้เย็นนะคะ แล้วก็ เอามาผสม กับ กะทิที่แห้งสองอย่างรวมกันเลยค่ะ ผสมแล้วก็คนกันแล้วก็เอาหางกะทินะคะ อีก 300 กรัม เหมือนกับว่าเรา ข้าวเจ้านะคะ 55 กรัม วันนี้ไม่ใช้แป้ง เท้านะคะ ปกติก็จะใช้เนาะค่ะ แล้วก็ฟักทองอีก 105 เนาะค่ะเนาะ ปั่นฟักทองให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก 500 กรัมเนาะค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำกะทิอะค่ะ ข้าวเจ้านะคะ 55 กรัม วันนี้ไม่ใช้แป้ง เท้านะคะ ปกติก็จะใช้เนาะค่ะ แล้วก็ฟักทองอีก 105 เนาะค่ะเนาะ ปั่นฟักทองให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก 500 กรัมเนาะค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำกะทิอะค่ะ กะทิที่เราเคี่ยวใส่น้ำตาลไว้มารวมกันเลยค่ะ แล้วก็ คนนานๆค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วใช้ตะกร้อก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆ แยกเป็น สีเหลืองกับสีขาว ส่วนสีขาวที่มีฟักทองก็จะ น้อยกว่าเนาะค่ะ น้อยกว่าน้ำที่ มีกะทิล้วนๆนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราแบ่งครึ่ง ส่วนกะทิที่เป็นสีชั้นแรก 3 นาที แล้วก็ 5 นาที 7 นาทีไปค่ะ เรียบร้อยค่ะเนาะค่ะเนาะ ปั่นฟักทองให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก 500 กรัมเนาะค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำกะทิอะค่ะ เคี่ยวเสร็จ อย่าลืมเติมเกลือเข้าไปด้วยนะคะ เกลือประมาณ 1 ช้อน แล้วก็เสร็จแล้วเวลาที่ตั้งไฟไว้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ อยากแนะนำให้เวลาจะทำบุญหรืออะไรให้สวยงามก็เป็นพิมพ์ก็ได้ หรือบางข้าวเจ้านะคะ 55 กรัม วันนี้ไม่ใช้แป้งเท้านะคะ ปกติก็จะใช้เนาะค่ะ แล้วก็ฟักทองอีก 105 เอาหัวกะทิมาเติมน้ำก็ได้ค่ะ ถ้าเราใช้กะทิกล่องเนาะค่ะเนาะ มาเติมน้ำให้ครบ 300 กรัมค่ะ อย่าลืมนะคะ ปริมาณของ วันนี้จะมาพาทำขนมชั้นฟักทองนะคะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง 250 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งอีก 100 กรัมไว้เพื่อที่จะมาผสมฟักทองค่ะ นะคะ เพื่อที่เราจะมาผสมฟักทอง ฟักทองเรา วันนี้จะมาพาทำขนมชั้นฟักทองนะคะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง 250 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งพิมพ์เก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เวลาจะหยอดเนาะค่ะ เราเอาไปนึ่งก่อนประมาณ 5 นาทีเนาะค่ะ แล้วก็ยกลงมาเติมแล้วก็นึ่งค่ะ เราก็จะยกลงแล้วก็พักให้เย็นนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับกะทิที่ถ้าเราไม่ปั่นก็จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ลองดูแล้วก็คือต้องปั่นค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำที่ 100 กรัม ครึ่งปลายช้อนค่ะ ทำขนมเนาะค่ะเนาะ ฟักทองที่นึ่งเสร็จเราก็เอามาบดนะคะ เอามาบดให้ละเอียด แล้วก็ผสมแป้ง กะทิที่เราเคี่ยวใส่น้ำตาลไว้มารวมกันเลยค่ะ แล้วก็คนนานๆค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วใช้ตะกร้อก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆ ครึ่งปลายช้อนค่ะ ทำขนมเนาะค่ะเนาะ ฟักทองที่นึ่งเสร็จเราก็เอามาบดนะคะ เอามาบดให้ละเอียด แล้วก็ผสมแป้ง พอเราเคี่ยวใส่น้ำตาลร้อนนะคะ สำหรับกะทิ 600 กรัม พอเราเคี่ยวใส่น้ำตาลร้อนนะคะ สำหรับกะทิ 600 กรัม ครึ่งปลายช้อนค่ะ ทำขนมเนาะค่ะเนาะ ฟักทองที่นึ่งเสร็จเราก็เอามาบดนะคะ เอามาบดให้ละเอียด แล้วก็ผสมแป้ง 600 กรัมเนาะจ้ะ ไปเคี่ยวกับน้ำตาลเนาะค่ะ 300 กรัม น้ำตาลทรายขาวนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายค่ะ ขาวล้วน 600 กรัมอย่างนี้ค่ะ เราต้องแบ่งสี ที่เราจะใส่ฟักทองนะคะ500กรัมนะคะที่300กรัมที่เรานวดแป้งกำเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะนวดนานๆหน่อยก็ได้ค่ะจะได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาค่ะเราก็จะยกลงแล้วก็พักให้เย็นนะคะแล้วก็ เอามาผสม กับ กะทิที่300กรัมที่เรานวดแป้งกำเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะนวดนานๆหน่อยก็ได้ค่ะจะได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอา วันนี้จะมาพาทำขนมชั้นฟักทองนะคะแป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง250กรัมค่ะแล้วก็แป้ง วันนี้จะมาพาทำขนมชั้นฟักทองนะคะแป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง250กรัมค่ะแล้วก็แป้งเอาหัวกะทิมาเติมน้ำก็ได้ค่ะถ้าเราใช้กะทิกล่องเนาะค่ะเนาะมาเติมน้ำให้ครบ300กรัมค่ะอย่าลืมนะคะปริมาณของ อีก100กรัมไว้เพื่อที่จะมาผสมฟักทองค่ะ นะคะเพื่อที่เราจะมาผสมฟักทอง ฟักทองเราที่300กรัมที่เรานวดแป้งกำเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะนวดนานๆหน่อยก็ได้ค่ะจะได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเจ้านะคะ55กรัมวันนี้ไม่ใช้แป้ง เท้านะคะปกติก็จะใช้เนาะค่ะแล้วก็ฟักทองอีก105พอเรา เคี่ยวใส่น้ำตาลร้อนนะคะสำหรับกะทิ600กรัมที่300กรัมที่เรานวดแป้งกำเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะนวดนานๆหน่อยก็ได้ค่ะจะได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอา พิมพ์เก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเวลาจะหยอดเนาะค่ะเราเอาไปนึ่งก่อนประมาณ5นาทีเนาะค่ะแล้วก็ยกลงมา เติมแล้วก็นึ่งเราก็ ช่วยเนาะค่ะเนาะปั่นเนาะค่ะ การแยกน้ำกะทินะคะที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วเอามารวมกันเนาะค่ะเนาะเราก็จะเอาหัวกะทิมาเติมน้ำก็ได้ค่ะถ้าเราใช้กะทิกล่องเนาะค่ะเนาะมาเติมน้ำให้ครบ300กรัมค่ะอย่าลืมนะคะปริมาณของ เนาะค่ะเนาะปั่นฟักทองให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก500กรัมเนาะค่ะที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะน้ำกะทิอะค่ะ เนาะค่ะเนาะปั่นฟักทองให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีก500กรัมเนาะค่ะที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะน้ำกะทิอะค่ะ ที่300กรัมที่เรานวดแป้งกำเรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะนวดนานๆหน่อยก็ได้ค่ะจะได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเจ้านะคะ55กรัมวันนี้ไม่ใช้แป้ง เท้านะคะปกติก็จะใช้เนาะค่ะแล้วก็ฟักทองอีก105ขาวล้วน600กรัมอย่างนี้ค่ะเราต้องแบ่ง สี ที่เราจะใส่ฟักทองนะคะ500 กรัมนะคะค่ะหรือว่าน้ำมันขี้โลหรือเป็นน้ำมัน มะพร้าวที่เราเอาไปเคี่ยวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าเป็นชั้นแรก3 นาทีแล้วก็5 นาที7 นาทีไปค่ะเรียบร้อยค่ะเราก็ ช่วยเนาะค่ะเนาะปั่นเนาะค่ะ การแยกน้ำกะทินะคะที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วเอามารวมกันเนาะค่ะเนาะเราก็จะมีกะทิล้วนๆนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราแบ่งครึ่ง ส่วนกะทิ ที่เป็น40 กรัมจ้า ชั่งก่อนเอาไปนึ่งนะคะ150 กรัมแล้วก็นำกะทิเนาะค่ะกับเกลือ เอาหัวกะทิเด้อจ้าเด้อแป้งสองอย่างรวมกันเลยค่ะผสมแล้วก็คนกันแล้วก็เอาหางกะทินะคะอีก300 กรัมเหมือนกับว่าเรา กะทิที่เราเคี่ยวใส่น้ำตาลไว้มารวมกันเลยค่ะแล้วก็ คนนานๆค่ะคนให้เข้ากันเลยนะคะแล้วใช้ตะกร้อก็ได้ค่ะจะได้ง่ายๆค่ะหรือว่าน้ำมันขี้โลหรือเป็นน้ำมัน มะพร้าวที่เราเอาไปเคี่ยวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าเป็นมีกะทิ